ไขความลับไบโอติน หลายๆ คนคงรู้จักไบโอตินในนามของวิตามินบำรุงเล็บ ผม ขน ผิวหนังใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วไบโอตินนะคะมีประโยชน์มากกว่านั้น มาเริ่มรู้จักกับไบโอตินก่อน 5 ข้อที่ควรรู้ก่อนกินไบโอติน 1 เลยคือไบโอตินอ่ะมันก็จัดอยู่ในกลุ่มวิตามิน B ซึ่งตัวมันก็คือวิตามิน B7 นะตัวไบโอตินเลยมีคุณสมบัติละลายน้ำได้ เพราะว่าวิตามิน B มันละลายในน้ำดังนั้นเวลาเรากินไบโอตินอ่ะควรจะกินน้ำเข้าไปเยอะๆ 2 ประโยชน์ของไบโอตินนะคะ มันก็จะไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผม เซลล์ผิวหนัง หรือว่าเล็บ 3 ไบโอตินนะคะ ในผู้ใหญ่ควรกินประมาณ 30 ไมโครกรัมต่อวัน ข้อ 4 นอกจากไบโอตินจะช่วยในเรื่องของเล็บ ผม ขน ผิวหนังแล้ว ยังช่วยในเรื่องเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญได้อีกด้วย สงสัยกันใช่ไหมคะว่ามันทำได้ยังไง ก็เพราะว่าตัวไบโอตินอ่ะมันไปเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหาร แล้วก็เพิ่มการแตกตัวของพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน เช่นพวกข้าว แป้งให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคส คือมันจะไปกระตุ้นการย่อยพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน ให้เปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วก็นำมาใช้เป็นพลังงานให้กับร่างกาย เห็นไหมคะไบโอตินอ่ะมันมีดีมากกว่าเล็บขนผมแล้วก็ผิวหนัง นั่นคือมันสามารถช่วยในการกระตุ้นระบบเผาผลาญได้อีกด้วย และข้อสุดท้ายนะคะคือข้อ 5 ช่วยส่งเสริมการทำงานของสมอง ช่วยลดภาวะซึมเศร้าเบื่ออาหาร นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอได้ด้วย ซึ่งถ้าเราขาดไบโอตินนะคะ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือเล็บเปราะผมบาง ผมร่วง ผิวแห้ง และที่สำคัญนะคะ ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราจะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างต่ำลงด้วย ดังนั้นถ้าใครไม่อยากระบบเผาผลาญพัง ร่างกายก็จำเป็นต้องได้รับไบโอติน